เอาขอเจริญพรนะครับ วันนี้ผมนะครับหลวงพี่พิมพ์อุดมนะครับ จะได้มาอยู่ที่มจรอยุธยานะครับผม เราจะแอบเสียงทำไมก็ไม่รู้นะครับ <laughs> พูดเล่นหนุกๆไปครับ แก้เครียด <laughs> มารอเขามันเครียด <laughs> เอ่อตอนนี้วันนี้เป็นวันที่แบบว่าเราก็พร้อมที่จะจบปริญญาโท <laughs> เราเลยมาเพื่อสอบป้องกันวิทยานิพนธ์เพื่อจะขออนุมัติการจบเล่ม แล้วก็จะได้จบปโทนะครับ จะได้ปริญญาใบที่สองแล้ว <laughs> แต่ก็ยังไงอะก็ขอวันนี้ขอให้สอบผ่านนะครับ เครียดก็เครียดนะครับ นอนก็ไม่ได้นอนนะครับห้าชั่วโมงถึงจะได้หลับครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อคืนนอนตี เอ่อตีหนึ่งตื่นตีห้าสามสิบก็มาส่งน้ำรอพระอาจารย์อีก นี่มาห้องก็ยังไม่ได้เปิดเลย <laughs> ตื่นเต้นดีใจเสียเหลือเกิน <laughs> แต่ก็ยังไงนะครับ ก็ฝากทุกคนนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม เครียดก็เครียด ข้อมูลก็เต็มสมอง <laughs> แต่มันเงียบเสียเหลือเกิน มันเลยเหงาไม่รู้ว่าจะคุยกับใครก็เลยไลฟ์สดเอา <laughs> เอานะครับ เป็นกำลังใจด้วยให้ให้ด้วยแล้วกันนะครับผม ขอให้สอบผ่านนะครับ เดี๋ยวถ้าคนเดี๋ยวถ้าผมรับปริญญาแล้วใครอยากมารับปริญญาอยากมาฉลองก็เตรียมตังค์เตรียมปัจจัยมานะครับ เดี๋ยวผมจะไอ้นั้นให้ใบปริญญาจับให้ให้ใบปริญญาจับให้ฟรีๆครับ <laughs> ท่านั้นก็ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณด้วยสำหรับทุกคนนะครับผม ไปสอบกันเลย
ปัญหาคือได้หรือว่าไม่สามารถเข้าถึงกับยุคปัจจุบันได้ มันจึงทำให้สื่อมีข้อจำกัดในยุคนี้มาก แล้วทีนี้ผู้ที่คือมันเกิดอุปสรรคภายในตัวเองขึ้นมารวมถึงรูปแบบเทคโนโลยีใหม่ๆที่มีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆสื่อมันจึงเป็นข้อจำกัด แล้วก็มันเป็นข้ออ้างที่ว่าไม่สามารถเผยแผ่ให้กับคนรุ่นหลังๆหรือคนต่อไปเข้าเข้าถึงได้นะครับ อันนี้คือส่วนหนึ่งทำไมถึงสื่อไม่สามารถเข้าถึงตรงนี้ได้ เพราะว่าหนึ่งไม่มีผู้พัฒนาหรือนักปฏิบัติ หรือยังขาดหรือผู้ที่ทำสื่อนั้นก็ยังขาดทักษะความรู้ความสามารถ มันจึง ไม่สามารถต่อการสื่อธรรมะตรงนี้ได้นะครับผม มันเอ่อมันจึงมีการ อ้างการมีส่วนร่วมในส่วนนี้แต่เราจะอ้างส่วนร่วมจากใครได้บ้าง ในส่วนของการคำถามงานวิจัยนะครับก็แค่เป็นส่วนของการสร้างสื่อธรรมะออนไลน์หาทฤษฎีและก็การนำหลักพุทธสันติวิธีมาปฏิบัติในการใช้ที่สอดคล้องตามวัตถุประสงค์นะครับเพื่อศึกษาสภาพบริบทการสร้างชุดปฏิบัติการและก็การนำเสนอผลที่ได้จากการวิจัยในครั้งนี้ส่วนในขอบเขตนะครับเราจะใช้เวลาการวิจัยในส่วนนี้เป็นเวลาหกเดือนโดยใช้พื้นที่โดยจะโดยใช้พื้นที่โดยเฉพาะวัดสารอดเขตราชบูรณะกรุงเทพมหานครนะครับโดยวิจัยออกมาทั้งหมดห้ากลุ่มนะครับผมตามเนื้อหากรอบที่ได้มีการวางแผนแล้วก็นำเสนอตามหลักพุทธสันติวิธีนะครับผม ซึ่งในส่วนนี้เราใช้พุทธสันติวิธีนั่นคือหลักสาราณียธรรมหกนะครับผมจนสามารถทำให้เกิดคำนิยามได้นั่นก็คือมีทั้งหมดหกข้อมีทั้งหมดตัวอย่างก็คือการมีส่วนร่วมการมีวัดสารอดการสร้างสื่อสื่อธรรมะออนไลน์การสร้างชุดปฏิบัติการรวมถึงการหลักใช้หลักธรรมที่สอดคล้องกันนะครับผมจึงทำให้ทราบถึงปัญหาบริบทที่ได้อ้างมาครั้งล่าสุดนี้ ในส่วนของบทที่สองก็จะเป็นการศึกษาโดยรวมนั่นคือการสร้างสื่อการมีส่วนร่วมการพัฒนา ทัศ การเผยแผ่หลักพุทธสันติวิธีหรือการนำหลักพุทธศาสนามาเกี่ยวข้องในการสร้างสื่อหรือสร้างชุดปฏิบัติการที่สอดคล้องตามหลักวัตถุประสงค์ นะครับผม เราจึงได้กรอบแนวคิดที่จะสร้างสื่อออกมาตามแนวทฤษฎีที่สอดคล้องกับหลักธรรมด้วย เอ่อและส่วนของบทที่สามเราจะวิเคราะห์ตามหลักบันไดเก้าขั้นนะครับ โดยที่ผมจะ โดยที่ผมเป็นชุดปฏิบัติการโดยการลงสร้างชุดปฏิบัติการลงพื้นที่จริง เราจะ ปฏิบัติจนถึงบันไดเก้าขั้น ส่วนในบทที่สี่นะครับอันนี้ขอเข้าเรื่องของข้อมูลโดยตรงนะครับเราวิเคราะห์ตามวัตถุประสงค์ซึ่งวัตถุประสงค์แรกจะเป็นการวิเคราะห์สภาพปัญหาบริบทจะอยู่ในข้อขั้นบันไดขั้นที่หนึ่งซึ่งจะเชื่อมโยงกับ การวิเคราะห์ในบทที่สาม วัตถุประสงค์ที่สองจะอยู่ในการสร้างชุดปฏิบัติการจะอยู่ในขั้นบันไดที่สองถึงห้า นะครับแล้วก็วัตถุประสงค์ที่สามคือการนำเสนอจะอยู่ในบันไดขั้นที่หกถึงเก้าอันนี้เป็นส่วนที่เชื่อมต่อกับบทที่สาม เอ่อขอมา อธิบายถึงข้อมูลพื้นฐานของวัดสารอดนะครับในยุค ในยุคอดีตนะครับวัดสารอดเคยมีการทำสื่อมาก่อนแต่สื่อได้มีข้อจำกัดมันไม่สามารถเผยแพร่หรือกระจายวงกว้างได้มันแต่ก็ยังมีสื่อที่สามารถให้คนในพื้นที่ได้เกิดจากการเรียนรู้หรือสามารถเข้าถึงได้โดยเฉพาะหรือจำกัดเท่านั้นจน วัดสารอด ในปัจจุบันนี้ก็มีการที่จะพัฒนาสื่ออยู่ในยุคที่ทันสมัยและเทคโนโลยีมันก็กว้างขวางมากขึ้นแต่สื่อมันก็ยังมีข้อจำกัดตรงที่ว่า ทักษะ ความรู้วิทยากรไม่มีที่จะสอนหรือไม่มีการที่จะ ต่อยอดไปได้ ดังนั้นวัดสารอดจึงเป็นสื่อที่ยังไม่กระจายมากพอ จนทำให้ ยุคปัจจุบันนี้สื่อได้ไปวงกว้างมากขึ้นแต่มันต้องมีผู้ที่จะมอบความ ผู้ที่จะชี้ทางหรือผู้ที่จะให้สื่อนั้นไปต่อยอดได้ นะครับจึงทำให้วัดสารอดมีแนวทางที่พัฒนาสื่อได้มากขึ้นมีช่องทางได้มากขึ้นทั้งช่องทาง YouTube TikTok Facebook และ YouTube นะครับผมเอ่อคราวนี้เราจะมาวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนกันนะครับจุดแข็งจุดอ่อนตามวิสัยทัศน์ของผู้วิจัยก็คือจุดแข็งคือวัดสารอดอ่ะเป็นศูนย์โดยรวม และมีผู้วิสัยทัศน์ที่ดีมากนะครับผมจึงทำให้การพัฒนา วิสัยทัศน์ของวัดสารอดหรือการพัฒนาวัดมันต่อเนื่องไปได้จุดอ่อนคือ ผู้ที่ผมได้อธิบายไปก็คือผู้มีการขาดการวางแผนการสื่อกรทักษะความรู้ความพร้อมที่เรายกกลุ่มมาคือสามเณรกอบัววัดสารอดนะครับที่เราจะต้องเอ่อมีการพัฒนาสื่อให้กับพวกเขาพวกเขาไม่มีทักษะเพราะเขาไม่มีความรู้ก็ยังขาดการสื่อสารที่ครอบคลุมไปด้วยและก็พื้นที่ก็ยังมีการพัฒนาทีมที่ยังขาดตรงนี้ไปนะผมจนทำให้เกิดโอกาสที่การ จนทำให้เกิดโอกาสที่สามเณรสามารถพัฒนาตัวเองได้บ้าง ได้ไหมเอ่อสามารถตอบแทนให้วัดได้ไหมสร้างศรัทธาให้ญาติโยมได้ไหมหรือต้องการเรียนรู้จากการลงมือได้ไหม จนทำให้แนวทางการพัฒนานั้นสามารถนำไปต่อยอดได้ก็คือการเรียนรู้การสร้างพื้นที่โดยวงกว้างแบบการมี การสร้างพื้นที่เอ่อการสร้างทีมแบบส่วนรวมนะครับผม โดยมีพี่เลี้ยงเป็นผู้บ่มเพาะหรือให้ความรู้หรือวิทยากร นะครับจนผู้วิจัยสามารถวิเคราะห์หลัก เอ่อวงจรปะอหรือเอ่อ พี เอ โอ อาร์ ออกมานะครับ เอ่อเพื่อที่ต้องการค้นหาว่า อ่าอย่างเช่นในส่วนของการวางแผนผู้วิจัยต้องการที่จะค้นหาสามเณรที่มีความสนใจในการสร้างสื่อธรรมะออนไลน์โดยจัดสามเณรเอ่อโดยโดยจัดกลุ่มสามเณรอย่างน้อยประมาณสิบองค์ที่เขาสนใจจริงๆเพื่อให้เขาได้เรียนรู้ได้ค้นหาตัวเองว่าเขาได้เปิดวงกว้างนะครับผมจนเกิดการ action ว่าสามเณรนี้เอ่อ ที่เขาจะมีความร่วมมือได้เวลาไหนตอนไหน จนเกิดการพูดคุยกันนั่นก็คือการตอบสนองนั่นคือเอ่อ observation นะครับผม สามารถแสดงความรู้สึกหรือสะท้อนผ่านทางพฤติกรรมการควบคุมหรือแนวโน้มการพัฒนานะครับ จนไปถึงเอ่อ re reflection reflection คือการเสวการเสวนาการร่วมมือรวมถึงการเรียนรู้ในการสร้างสื่อธรรมะออนไลน์ของกลุ่มสามเณรวัดสารอดนะครับผมเอ่อโดยผู้วิจัยได้มีการวางกฎ ระยะไว้ทั้งหมดสามระยะโดยระยะแรกจะเป็นระยะของการสัมภาษณ์การเตรียมข้อมูลขั้นพื้นฐานโดยมีกลุ่ม โดยเฉพาะกลุ่มเจ้าอาวาสวัดสารอดผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสารอดเลขาวัดสารอดรวมถึงสื่อวัดสารอดเพื่อขอข้อมูลสนทนาหาข้อมูลเกี่ยวกับการสร้างแรงบันดาลใจให้กับกลุ่มสามเณรวัดสารอดระยะที่สองคือการลงมือพื้นที่โดยกลุ่มสามเณรวัดสารอดที่มีความสนใจจากกลุ่มสิบคนนั้นจะมีอยู่แค่ห้าคนที่เขาสนใจจริงๆเขามีความรู้ทางด้านพื้นฐานแต่ก่อนที่จะมีการลงพื้นที่จริงเราจะมีการสร้างสรรค์อย่างน้อยประเอ่อมีการสร้างกิจมีการทำกิจกรรมร่วมกันอย่างน้อยประมาณหนึ่งวันซึ่งผมได้กำหนดฐานให้พวกเขาได้ร่วมสนุกได้แสดงความคิดได้ได้สร้างสรรค์ออกมาจนถึง การนำเสนอให้สามเณรได้เรียนรู้ถึงบทบาทปัญหาอุปสรรคที่สามเณรได้ค้นพบนะครับผมจนพวกเขาได้เข้าใจการวิจัยตรงนี้ได้มีการสร้างกิจกรรมได้มีการแสดงออกออกมาแล้วก็ได้มีความคิดสร้างสรรค์ที่จะสร้างสื่อออกมาเป็นต้นแบบให้กับสามเณรได้ ไปต่อยอดหรือพัฒนายอดได้นะครับ สามเณรวัดสารอดได้มีแนวโน้มในการสร้างสื่อธรรมะออนไลน์ที่ชื่อว่าสายทานธรรมถ้าจะเห็นในรูปภาพนะครับผมจะมีการวางแผนการออกแบบคลิปวิดีโอการออกแบบสื่อ ที่ สามารถถ่ายทอดสดหรือสามารถถ่ายทอดไปยังรุ่นต่อรุ่นได้ คลิปวิดีโอของหลวงพ่อรอดก็เป็นคลิปวิดีโอที่สามารถสร้างวัฒนธรรมและก็เป็นคลิปเอ่อเป็นเอ่อเป็นวัฒนธรรมที่วัดสารอดได้มีมาแต่ยาวนานนะครับอันนี้ จนสามสามเณรสามารถลงเอ่อก่อนที่จะมีการลงพื้นที่สามเณรก็จะมีการฝึกซ้อมมีการอบรมมีการเทสการใช้อุปกรณ์สื่ออิเล็กทรอนิกส์เพื่อให้พวกเขาได้มีความชำนาญและมีความเข้าใจในการ ใช้สื่อ และหรือสร้างสื่อขึ้นมานะครับผมนี่คือรูปแบบของการออกแบบสายทานธรรมหลวงพ่อรอดที่เป็นคลิปวิดีโอที่สามเณรได้สร้างขึ้นมาด้วยมือของสามเณรเองนะครับผมคือสายทานธรรมหลวงพ่อรอดนะครับซึ่งสื่อนี้ได้มีการเผยแพร่ออกไปในช่องทาง YouTube ของวัดสารอดและก็ได้มีผู้ติดตามมากขึ้นอันนี้นะครับ ขออนุญาตนำเสนอในการสร้างสื่อธรรมะออนไลน์ของสามเณรวัดสารอดโดยดูคลิปเป็นตัวอย่างขออนุญาตนะครับ เอ่อ แป๊บนึงนะครับ อืม ครับผม ซึ่ง เสียงอาจจะเบาหน่อยนะครับ <laughs> อ๋ออันนี้ของ แป๊บนึงครับ สื่อของวัดสารอดนะครับ ก็ พัฒนาได้แบบวงกว้างแล้วก็ มีแนวโน้มที่ สามารถสื่อถึงวัฒนธรรมไทยได้นะครับผม อ่ะโอเค
อ่ะพีทวันนี้เป็นอะไรดูหน้าตาไม่ค่อยสบายใจเลย
อืมก็กังวลใจอ่ะกลัวลูกจะสอบไม่ผ่าน
อ๋อแค่แค่นี้เองเหรอ
กินไม่ได้นอนไม่หลับกังวลวิตกในใจ
งั้นเราไปขอพรพระกันไหม เนาะจะได้สบายใจขึ้น
อ๋อ ที่ไหนล่ะ
เออเห็นเขาว่าแถวนี้มีวัดอยู่วัดหนึ่งนะคะ
เอาสิ
นมัสการค่ะน้องเนน
เจริญพรครับ
ค่ะ พอดีว่าเพื่อนของเจ๊กรน่ะเขามีเรื่องไม่สบายใจเราจะไปขอพรทำให้เพื่อนของเจ๊กรสบายใจได้ที่ไหนบ้างคะ
อ๋อ คุณโยมมาถูกแล้ว ตามเณรมาเลย
ต้องขออภัยกับเสียงที่เบาด้วยแล้วกันนะครับ แต่ว่าแนวโน้มของการสร้างสื่อสามเณรก็เป็นแนวโน้มที่สามารถสร้างสื่อและก็สร้างจุดสนใจ มันเกิดมาจากแรงบันดาลใจของกลุ่มสามเณรกอบัววัดสารอดนะครับผมที่เขาได้มีแนวโน้มที่จะต้องการสื่อวัฒนธรรมให้มีวงกว้างมากขึ้น แล้วก็ได้เผยแผ่ออกไปอย่างกลุ่มเป้าหมายที่เขาสนใจ นั่นก็คือผู้ศรัทธาเพื่อต่อยอดให้ผู้ศรัทธาเขาได้มีความสนใจนะครับในส่วนนี้ จริงๆเป็นคลิปยาวนะครับ ผมจะขออนุญาตนำเสนอเป็นคลิปวิดีโอสั้นเพื่อให้ได้เป็นข้อสรุปนะครับผม นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวโน้มของการสร้างสื่อที่ได้ถ่ายทอดออกไป ทางเพจวัดสารอดนะครับ ผ่านช่องทาง YouTube นะครับ จนทำให้กลุ่มสามเณรได้ จนทำให้ผู้วิจัยได้เกิดองค์ความรู้ใหม่ขึ้นมา ที่ชื่อว่า พีเดีย เออไพโอเนียซึ่งที่แปลว่าผู้บุกเบิกทำไมถึงตั้งตั้งชื่อผู้บุกเบิก เพราะว่าวัดสารอดที่สามารถนำกลุ่มสามเณรกอบัวมาสร้างสื่อในชุดนี้ได้ มาสร้างสื่อเป็นกลุ่มแรกได้ จึงได้ตั้งชื่อว่าไพโอเนียที่แปลว่าผู้บุกเบิกของสื่อธรรมะออนไลน์นะครับผม โดย มีหลักสาราณียธรรมแจกแจงตามแนวตามแนวการ ตามแนวองค์ความรู้ใหม่นั่นก็คือสามเณรคิดสื่อสร้างสรรค์ร่วมส่งเสริมผลสำเร็จนะครับจะตรงกับ หลักสาราณียธรรมหกคือไม่กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม สาธารณโภคีศีลสามัญญตาหรือทิฏฐิสามัญญตานะครับผมอันนี้ผมก็ ยกย่องอย่าง ยกยอดจากการ การทำงานการยกย่องเนื้อหาสาสาธารณะร่วมสมัย รวมถึงการเข้าถึงการเข้าถึงของกลุ่มเป้าหมายนะครับอันนี้คือส่วนหนึ่ง และ และการ สร้างสื่อธรรมะออนไลน์นี้เราได้มีการนำเสนอต่อกลุ่ม คณะสงฆ์วัดสารอด เพื่อให้เขาได้แสดงหรือสะท้อนถึงภาพความพึงพอใจอันนี้จะอยู่ในส่วนของการนำเสนอวัตถุประสงค์ที่สามบันไดขั้นที่หกถึงขั้นที่เก้านะครับโดยสรุปแล้วความพึงพอใจจะเป็นส่วนของคณะสงฆ์วัดสารอดที่มีความพึงพอใจเป็นเปอร์เซ็นต์มากที่สุดในแต่ละด้านของการวิเคราะห์นะครับผมตั้งแต่ด้านของเนื้อหาสาระสำคัญด้านการมีส่วนร่วมของสามเณรด้านการนำเสนอเทคนิคการสร้างสื่อหรือด้านผลกระทบและความพึงพอใจของแต่โดยรวมของแต่ละท่านนะครับผมซึ่งในส่วนนี้อาจจะมีฆราวาสเข้ามามีส่วนร่วมในการประชุมเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานี้การนำเสนอนี้สามารถสร้างความพึงพอใจเป็นอย่างมากและก็สามารถพานำเอ่อพาพาสื่อนี้ไปต่อยอดหรือพัฒนาสื่อเป็นต้นแบบได้นะครับและขอนำเสนอเบื้องหลังการทำงานของสามเณรเอ่อกบัววัดสารอดนะครับพวกเรามีการทำงานเป็นทีม การสร้างเป็นทีมการ เอ่อสร้างผู้นำการสร้างสื่อที่มีการพัฒนาโดยรวมอย่างเช่นเอ่อต้องขอขอบคุณเอ่อนิสิต ปริญญาโทรุ่นที่สิบเอ็ดที่ได้ช่วยเหลือรวมถึงการวางแผนและนิสิตปริญญาเอ่อนิสิตนิสิตป.เอกด้วยและนิสิตป.โทโดยร่วมกันนะครับ จนแต่เอ่อและก็ในส่วนนี้ก็จะเป็นการถ่ายทอดความรู้เทคนิคการใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์โดยรวมถึงอย่างเช่นการจับกล้องการถ่ายกล้องการถ่ายทอดสดหรือการแนะนำพื้นที่ที่เราจะต้องถ่ายทอดสดนะครับผม และนี่ผลของการติดตามนะครับอันนี้คือส่วนของผลการติดตามเราต้องการที่อยากจะรู้ว่าสามเณร แต่ละท่านมีแนวโน้มที่อยากจะสร้างสื่อไหมเขาอยากจะสนใจไหมจึงได้มีการผู้วิจัยจึงได้มีการสร้างกลุ่มเพื่อขึ้นมาเพื่อติดตามเขาว่าเขา เขาสามารถที่จะสร้างสื่อและไปต่อยอดต่อได้ไหมอันนี้ แล้วก็สื่อนี้ก็ได้มีการไลฟ์ลงช่องเพจวัดสารอดผ่านช่องทาง YouTube และ TikTok ด้วยนะครับอันนี้คือส่วนหนึ่งส่วนในส่วนบทที่ห้าบทสรุปนะครับก็ ผู้วิจัยได้มีการใช้หลักสาราณียธรรมหกรวมถึงวงจรปะอ้อหรือก็ action ยาวจนถึง reflection นะครับผมเพื่อมาพัฒนากระบวนการการพัฒนาการสร้างสรรค์การทำงานเป็นทีมรวมถึงการเรียนรู้การลงมือจริงนั่นคือชุดปฏิบัติการสามเณรได้มีบทบาทการคิดเนื้อหาได้มีความคิดสร้างสรรค์ได้รวมถึงการถ่ายทอดหลักธรรมะออกไปอย่างมีมุมกว้างนะครับจนทำให้ผู้วิจัยสามารถคิดองค์ความรู้ใหม่ได้นั่นคือ Pioneer ส่วนอภิปรายผลนะครับวัดสารอดนะครับมีแนวโน้มที่จะต้องมีการพัฒนาหรือให้สามเณรมีส่วนร่วมในการพัฒนาสื่อธรรมะออนไลน์แต่ยังมีข้อจำกัดนั่นก็คือเรื่องของเทคโนโลยีอาจจะมีของเทคโนโลยีบ้างงบประมาณมากแต่เราก็ยังยึดหลักสาราณียธรรมหกในการพัฒนาสื่อหรือมีแนวโน้มในการมีส่วนร่วมของสามเณรวัดสารอดนะครับผมจนทำให้สามเณรวัดสารอดนั้นได้มีบทบาทความคิดสร้างสรรค์รวมถึงการวางแผนในการลงมือจริงในครั้งนี้ส่วนข้อเสนอแนะนะครับก็จะเป็นการลงพื้นที่เพื่อให้เขาได้รู้จักการเรียนรู้ศูนย์การพัฒนาสื่อธรรมะออนไลน์โดยการ ส่งเสริมหลักสาราณียธรรมหก เพื่อพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมและการสร้างแรงบันดาลใจให้กับสามเณรนะครับผม กลุ่มผู้วิจัยก็ขออนุญาต นำเสนอนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ในโอกาสนี้ผู้วิจัยต้องขอ ประธานกรรมการ คณะกรรมการทุกๆท่านได้พิจารณาเห็นตามสมควรด้วยครับผม
ครับขอขอบคุณสำหรับการนำเสนอ เป็นหัวข้อที่ทันสมัยยุคดิจิตอลแล้วก็ ประเทศก็ทำได้ดีนะครับคุณเองได้นำเสนอแล้วตามบอกได้อาจารย์รักได้ตลอดครับได้เนื้อหาครบถ้วนนะครับเอ่อลำดับต่อไป ก็จะเป็นการนำเสนอแนะจากคณะกรรมการ
อ่า
มาถึงระดับนี้ผมก็นับว่าเป็นบุญ
<laughs> อย่าร้องไห้นะพี่พีทนะ อืม
อ่าอ่าอ่าให้เขาให้เขาหนึ่งวัน
อาจารย์ครับ ผมรู้ว่าผมอยู่ในสมณะเพศ แต่ในใจผมขอกราบอาจารย์จริงๆ แต่ผมก็ทำแบบนั้นไม่ได้แต่สำหรับผมในใจก็ต้องขออนุโมทนาด้วยสิบนิ้วและด้วยหัวใจจริงที่อาจารย์ได้ประสานความรู้ให้กับผม
สาธุสาธุ
อย่าร้องไห้
<laughs>
ขอขอบคุณจากใจจริงครับอาจารย์
ไม่ต้องร้องไปเลยไปต่อไปต่อไปต่อ
ครับอาจารย์
ยังมีลูกๆท่านอีกคนนึงนะไปนะ